เหมือนจะเป็นวันเกิดสีมา่าไม่ใช่เป็นวันล่าสีมา่ากีากบเิ้อเขาไปติดไฟมาก luôn Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn นไม่ตอง่ไหมอบได้จังไหมลิ้โหอแ่นีมนให่ไโอ้้ามันามันพามันติดตามันติดตามันนี่เปา้ไหนก่อนมา้าไหนก่อน อยาเล่นทั้งหมดเลยโหสุดยอดเาจับเา้ยจับมานั่งดีๆดิหันหน้ามาหาดีดิยิ้มไม่ต้องเลยยิ้มไม่ต้องเลยอเลยย้ย้ม้มยิ้ย้้ย้ วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไรอันนี้วันอะไรวันอะไรเมื่อาทำอะไรไม่ตอบดิพูดสิพูดพูดสิพูดสิเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกเสียงไม่ได้เฮียออกเสียงอะไรไม่ได้เรลวแบตจะหมดแล้วเฮียเลยเหรอวันนี้วันอะไรวันอะไรวันเกิดผมครับแล้วทำไมกันหัวแล้วทำไมแล้วทำไมเมื่อวานหนีไปนอนเมื่อวานเมื่อวานผมพีแอ วานน้อยใจวานน้อยใจไม่แฮปสักทีจริงจริงอะไรนะไก่าวไ่าไก่ไก่เอออไม่เอาไก่ไม่เอาไก่ไม่เอาไก่อไรเสี่ยไ้วนไอ้เอากลมาดิเอากล่อมาดิกลงงมไ่ะไม่าดิกลสีผมีาเงี้ยเฮ้ยเร็วเร็วู้า ป้าไปไม่อยากต่อไม่ตงไม่หมดกันเนี่ยมาหมดจ่ายคืนสุดเท่าเลยใครจะหมดกันใครจะหมดวันมีที่นอนแล้วบะวมื่อวานกูบอกไปแล้วจะนอนแค่แต่วานโอยใช่หมดแล้วเฮ้ยไอ้มาแล้วส่วนเอวแล้วมั้ยจัดการอย่าอย่าอยวมันตายก่อนอย่าเดี๋ยวมันตายอ้าวแล้วก่อนว่าวันนี้มีใครแฮปปี้เบอร์เดย์บ้างยัง นักแต่เป็น TNC นั้งแต่ไม่ไม่ไม่ได้ไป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 ป a ไม่อนโทจังเลอก็มีมล้นคนแรกก็แม่แม่ไมแม่มา่ไม่าแล้วร้องเพลงให้ฟังรองไห้เลยเพราะกูรุนทัตายนึกว่าเป็นอะไรเมื่อานตเย็นตั้งแต่ก่อนประชุมรุ่นออยู่ไหนวะอ๋อซ้ เออคงลืมเพื่อนจบคุยวโซ่ยังไงเอาไงต่อดิพาแห่รอบหอไหยเออพาแห่ไหมพาแห่พาแห่